และในช่วงเทศกาลนะคะหนึ่งในพื้นที่ที่จะพลุกพล่านมากที่สุดที่ประชาชนจะไปใช้บริการในการเดินทางก็จะเป็นสถานีขนส่งนะคะสถานีรถไฟนะอย่างถ้าพูดถึงในกรุงเทพก็จะต้องเป็นสถานีขนส่งหมอชิด
ใช่ครับ อา ใช่
2คึกคักมากนะช่วงเทศกาลเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าไปทั้งอำนวยความสะดวกทั้งไปดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนนะคะสถานีขนส่งหมอชิด2เนี่ยสน.บางซื่อนะคะเป็นผู้รับผิดชอบตอนนี้เขาก็มีการจัดกำลังกันแล้วบอกว่ามีการจัดกำลังตำรวจวันละเท่าไหร่60
ครับ
นายนะคะเข้าไปตรวจตราเข้มภายในพื้นที่สถานีขนส่งดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนและอีกอย่างหนึ่งที่เข้าไปดูก็คือวินเถื่อน
อืม อ๋อครับ
วินมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมเพราะเราจะได้ยินข่าวบ่อยเหลือเกินเวลาแบบเทศกาลหรือว่าที่ไหนมีการจัดงานใหญ่ๆเยอะๆบางทีเคยขึ้น60
ครับ อืม ใช่ อาโอ้โฮราคาขึ้น2เท่า3เท่าก็มี
600อะไรอย่างเงี้ย
อ้อแล้วพอไปตรวจสอบเนี่ยไม่ใช่วินมอไซค์จริงด้วยนะเป็นรถป้ายขาวเอามามั่วรับก็มีนะครับ
ค่ะ ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้สน.บางซื่อเองบอกว่าเข้าไปดำเนินการเนี่ยกวาดล้างแล้วก็หายไปเยอะมากแล้วแต่ว่าช่วงปีใหม่นี้เดินหน้าปราบปรามอย่างต่อเนื่องค่ะทางพันตำรวจโทวรพัฒน์สุขไทยรองผู้กำกับการสน.บางซื่อบอกกับทีมข่าว
ครับ
NBT นะคะถึงมาตรการดูแลความปลอดภัยช่วงเทศกาลปีใหม่ว่าได้สั่งการให้ตำรวจทุกนายเนี่ยแบ่งกำลังกันนะคะไปปฏิบัติหน้าที่เป็น3ช่วงเวลาช่วงเวลาละ20 นายเข้าไปตรวจตราดูแลความเรียบร้อยภายในสถานีขนส่งหมอชิด2ส่วนปัญหาวินเถื่อนหลังจากที่มีการปราบปรามครั้งใหญ่เมื่อช่วงต้นปีและได้ปิดประตูด้านหลังของสถานีซึ่งในจุดนั้นเนี่ยเคยเป็นแหล่งรวมตัวของกลุ่มวินเถื่อนพอเจ้าหน้าที่เข้าไปเดินหน้าปราบปรามไปปิดประตูใหญ่จุดนั้นปัญหามันก็ลดลงค่ะอย่างสงกรานต์ที่ผ่านมาไม่พบวินเถื่อนเข้ามาในพื้นที่อีกแต่ เจ้าหน้าที่เขาปรับรูปแบบในการเข้าไปตรวจตราบรรดาวินเถื่อนทั้งหลายเขาก็ปรับรูปแบบใหม่เหมือนกันนะคะอันนี้คือตำรวจบอกนะ
อืม ครับ
ตำรวจบอกบรรดาวินเถื่อนเนี่ยเขาก็ใช้แบบนกต่อเข้าไปชักชวนผู้โดยสารถึงชานชาลา
อืม
แล้วก็จะส่งต่อกันเป็นทอดๆทอดๆเพื่อหลีกเลี่ยงการจับกุมนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยตำรวจกำลังสืบสวนขยายผลถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังวินเถื่อนเหล่านี้ค่ะ
ก็คือมันจะมีคนไซส์แขกเนี่ย ไปรออยู่หน้าชานชาลาด้านหน้าที่หนึ่งนะตึกอาคารหนึ่งเนี่ย จุดแรก เดี๋ยวเอารถไปส่งไหมครับ สายแขกไปแล้ว ส่งเสาธงจุดที่สองมีคนรับช่วงต่อ เสาธงไปส่งจุดที่สามที่ฟุตบาท ฟุตบาทคนที่สามนะโบกรถต่อ จนคนที่สี่มาคือถ้าให้พูดตามตรงเนี่ยผมดูแล้วเนี่ย ปรากฏการณ์วินผีเนี่ยมันมีการพัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงไป จากเดิมที่มันแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายที่ไม่ถูกกันแย่งลูกค้ากันตีกันประจำ ต่างคนต่างให้ข้อมูลฝั่งตรงข้ามทำให้ง่ายต่อการจับกุมของเจ้าที่ตำรวจ แต่ปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนใหม่แล้ว มันมาแบบเป็นสายเลยชุดใครชุดมัน ทีละสี่คนสี่คนสี่คน และยังสืบสาวไม่ได้เลยว่าใครบงการอยู่เบื้องหลัง ตอนนี้คือได้แต่จับตรงตัวปลายเหตุ ตรงตัววินผีแหละ ตอนนี้ได้ประมาณสัก 4-5 สายแล้ว แล้วกระบวนการมันมีกี่ทอด ต้องค่อยๆสืบต่อๆไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวคราวนี้ ถ้าจะจับเนี่ยเรามีข้อมูลแล้วจากภาพถ่ายของทางบขส.ที่เขารายงานเรามา เราก็เก็บเป็นหลักฐานแล้ว จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องจับปลายทางแล้วก็มาแมทชิ่งกันว่าตัวไหนสายไหนอะไรเงี้ยรู้จักกันไหมแล้วก็ขยายผลไปอีกทีหนึ่ง
พันตำรวจโทวรพัฒน์ยังฝากถึงผู้ที่จะเดินทางด้วยนะคะว่าหากจะใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์ขอให้สังเกตบัตรสีเหลืองซึ่งบัตรเนี้ยจะเป็นตัวบอกข้อมูลของคนที่ขี่รถจะติดอยู่ที่หน้าอกนะคะติดอยู่ที่ด้านหลังของเสื้อวินใครที่เคยซ้อนพี่วินเนี่ยจะ
ครับ อืม
รู้กันนะคะว่าเนี่ยเราต้องสังเกตตรงเนี้ยนะจะได้เป็นรู้จริงๆว่าเนี่ยพี่วินตัวจริงรวมถึงป้ายทะเบียนรถนี่นะคะข้างบนเนาะด้านบนนะจะมีเป็นป้ายแล้วก็จะต้องมีใบขับขี่สาธารณะด้วยหรือหากมีการเก็บค่าโดยสารแพงเกินจริงเนี่ยให้แจ้งเบาะแสทันทีตำรวจจะได้จับกลุ่มดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เนี่ยครับ ครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้เนี่ยในฐานะคนที่ขึ้นวินตลอดนะบัตรอันเนี้ยป้ายเนี้ยไม่ค่อยติดกันตรงป้ายสีเหลืองว่าเป็นวินอยู่อันไหนแต่ว่าบัตรที่จะมีหน้าแล้วก็มีชื่ออะไรต่างๆเนี่ยเอาออกจากซองกันหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหวังว่าเดี๋ยวช่วงปีใหม่พอกวดขันแล้วจะกลับมาเข้มงวดตรงนี้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ